โอเค สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วกันอีกเช่นเคยนะ และคลิปในวันนี้นะครับ เป็นการวอกิลนะ รอบรองชนะเลิศ ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ย ชนะสองตาติด เราก็จะได้เข้าสู่รอบชิงกันทุกคน ผมบอกเลยว่าตื่นเต้นจัดๆ แล้วก็แอบเงี่ยวๆด้วยนะ เพราะว่าตอนรวมตัวเนี่ย ว่าใครมาบ้างไม่มาบ้าง คนมาอย่างน้อยเลย ก็เลยต้องบวกกันเอ่อเท่าที่มีเนาะ เขาจัดทีมละสิบสองคน ส่วนฝั่งส่วนฝั่ง ส่วนฝั่งผมนี่กว่าจะคัดกันได้ทีมสองไม่พอด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันหน่อยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า แคมป์ของผมเนี่ย เป็นแต่คนที่แบบสายเติมน้อยและสายฟรีแทบจะทั้งหมดเลยนะ จะสังเกตได้ว่าไม่มีใครมีแต้มสูงกว่า หมื่นเจ็ดพัน เลย อ่ะดูสิ เออผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลตรงนี้เขาเปิดเผยกันได้วะ เอาเป็นว่าผมใส่มาแล้วอะอ่ะทุกคนจะไม่มีใครแต้มสูงกว่า หมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ ต้องอาศัยลูกมั่วกันเอา อ๋อแล้วก็ในวันนี้ครับจะมีการเอ่อพูดคุยผ่าน Discord กันเล็กน้อยนะเอ่อก็จะมีเสียงของเพื่อนร่วมทีมเข้ามาด้วย อ่ะแต่หวังว่าทุกคนจะรับชมกันอย่างสนุกนะ ซึ่งปัจจุบันนะครับอัปเดตตัวผมหน่อยเนาะ ตัวผมปัจจุบันเติมไปประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับก็แต้มได้แค่ หมื่นหกพัน อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะสายเติมน้อยและสายฟรีเอ่อวอลกิล ไปไปกันเลยครับ โอ้ยคนไม่พอด้วยอ่ะ
นั่นละ
โอ้โหมาแล้วด้วย
ไม่ทันละ
ไม่ทันว่ะ
เอ๋ยังไม่ทันซ่อมปืนเลยกูไปแล้ว
แย่จัด เจอเอ่อฟีนิกซ์เหรอไอ้กิวนี้เขาโหดปะวะ
ฟินิกพีเอส ครบไหมเนี่ย
แย่แล้ว โอเคเรา
ขาดสองคนจริงด้วย
โอเคอันนี้อันนี้ไม่เอาไมโครโฟนละ
อย่าลืมกินอาหารกันด้วยนะครับ
สรุปตี้มีกี่คนตี้มีห้าคนเหรอ
ผมกินมาตั้งแต่
เฮ้ยของเขามีเจ็ดเอง
ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนเข้ามาอีก
ฝั่งเขาอะ
เหรอ
เฮ้ยแต่ว่าฝั่งเราเขาเ
ฝั่งนู้นน่าจะเจ็ด
ฝั่งเขามีเจ็ดเองฝั่งเรามีห้ามันก็เราก็เสียเปรียบ
ขาดูกันยังไงวะฝั่งนู้นมากี่คนอะ เฮ้ยเขากดดูไงวะ
จะมาเอาอาหารมา
เอ้ย
ของเรามี
มา
มันกดดูได้ด้วยเหรอ
สิบใช่ไหมตอนนี้ของเขามีแปดคนตอนนี้นะถูกไหม
ของเขา
เฮ้ยน้อยเหรองี้เราก็
ของเขามีเจ็ดตอนเนี้ย
เราก็ไหวเด
ดูไงวะมันดูได้แต่ทีมเราอะ ทีมชื่อเขาไม่
เออ
หนึ่งสอง
เห็นมีวะ
มันมันกดได้เหรอวะอ๋อทีมนู้นเหรอ
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดคน
มีมีแปดคนครับของเรา
อ๋อเขาหมายถึงทีมแดงส่วนตัวเราอยู่ทีมน้ำเงิน
ทีมนะ
ของเขาแปดของสี่แปด
อืมแปดคนอาจจะเป็นตัวตึงก็ได้นะครับ
เดี๋ยว
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเราเน้นจำนวนคน
ที่ ส่งจอร์จทำไมจอร์จมันอยู่ด้วยกัน
หมาหมู่รวมพลังฟัดแน่นอน
อยากเจอเทน่า
ไปครับแมตช์แรกครับ
เอเก้
ไปผมอยู่แนวบุกนะ
เรามันโหดเกิน
เขาอยู่นู่น
ผมจะไม่เข้าฐานเลย
สามแคนไม่สี่แคนหมดเลย
ไม่โหดนะ แต่ว่า
ไปเราต้องด่วนๆหน่อยครับ
เติมเยอะ
คือเขาเติมเยอะของบวกเขาเยอะ
เราจะได้เปิดก่อนทางเหลี่ยมขวานะซึ่งผมศึกษามาแล้วเล่นโหมดนี้
แม่งคุมไปเลย
แบบ ไม่ได้วอลกิลอ่ะแบบเล่นโหมดนี้มาศึกษามาเยอะแล้ว
ผมไปกับเออ
จุดที่เขาจะวิ่งตัดครับออกขวาควักสไนครับ
แบ่งกันไปนะ ฝั่งละฝั่งละสามคนสี่คน
มาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้แหละฮะ
มา
ไปเอาสีก่อนเนาะ
เอาไปก่อนหนึ่งเกาะ
ยิงเลย
เอาไปก่อนสองเกาะ เอ้ยถึงปะวะ
เปิดก่อนได้คะแนนเยอะกว่า
ใช่จ้ะเอ้ยโอ้โหของเขาเหรอวะโอ้โหแบบนี้ก็สาวขี่ฟรีโดแดงโอ้โหถึกมากแย่แล้วเออโอ้โห
อืมคุณเอิร์ธเนี่ย
อ่าแบบนี้ได้โอ้โหโคตรแรงผมบอกเลยเขายิงผมแป๊บเดียวเองอะโอเคถือว่าเปิดได้สวยครับสำหรับทีมผมนะแต่ตัว
ต่อเลย
วิ่งไปด้วย
ผมนั้นเปิดไม่สวยเลยมาถึงก็ตายเลยเฮ้ยเอว่ะ
แต่ว่ามันน่าจะ วิ่งเป็นกองเลยแหละ
เฮ้ยโอ้โหมีเพื่อนมาแบบนี้หวังว่าเราจะได้หลอยฟรีนะ
ไม่ใส่หู
ไปไป
โอเค
ฟัง
นิวนิวไป
ไม่มีคนอยู่ครับไม่มีคนอยู่เราต้องทำเพื่อทีมนิดนึงเอ่อต่อไปเราจะไปจุด
เดี๋ยวไปบน
B ให้เพื่อนมาแล้ววะ
ไวตี้ผมมันเหมือนไม่มีเหมือนไม่มีคนเลยวะ
เขาแตกแล้ว
โอ้โหฝั่งนู้นเขาโคตรสบายอ่ะทีมอ้าวอ้าวอย่าบังเพื่อนแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับสามหนึ่งไม่ว่าคุณจะเติมเยอะแค่ไหนถ้าโดนแบบนี้ก็
หาคนไม่เจอ
ทำไมคนไม่มีเลยวะ
เรียบร้อย
อยู่ตรงผมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ได้หลอยว่ะได้หลอยอัปปิ้ว
อยู่ตรงอะไรวะ บี
เฮ้ยโอ้โหมัน
เออ
อัปปิ้ว
เข้าใจกันไปดึงจะไป
เฮ้ยมึงอย่าเฮ้ยเมาร้อน
ไปยึดกัน
อัปปิ้ว <laughs> ได้อยู่อัปปิ้วเอาไอ้มันต้องปืนกลช่วยเพื่อนแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
support เพื่อนเรา support นายอยู่
เอ้ย ตีผมแม่งยึดจุดหมดแล้วอะไอ้เหี้ย
เมม เมมสุดๆเมมโอ้โหขอโทษ
คน
ทีม
เพื่อน
ไม่มี
ทีมทีมรองทีมรองก็ลง
โอเคเราแก้แค้นให้นายได้
ลงครบปะ
นายกดตายไปเลยก็ได้นะเฮ้ยเขาคานว่ะอ่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยยึด ยึดแม่งทุกจุดแล้วคนไม่มีไอ้สัส
โอ้โหแก๊สนี่มันอ๋อแก๊สเพื่อนเรา
นี่ชนะชิ
ปรับเมาส์ใหม่
จริงๆแล้วปล่อย
วเลย
โดนเลยจ้า
ตายมันจะไวกว่านะครับทุกคนแต่ว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยมันมีออร่า
ฝั่งตรงข้ามแต้มศูนย์ชนะชิวเลยแต่
protect มันมี protect แอบแบบโอ้โหไอ้บ้าถึกชิบหายโอ้โหโอ้โหขีดเดียวก็ไม่ตายโอ้โหแล้วโอ้ยมีคน
คนไม่มีด้วย
ไม่จริงมีมีกี่คนครับทีมทีมเขาของของ
ซ้อนเออซ้อนซ้อนหลังซ้อนหลังพี่เลยน้อง
ไอ้เหี้ยทีม
ทีม
ต้องสกอย
เขาไม่มีสักคนหนึ่งโอ้โห
แบบนี้
อ๋อน่าจะออกหมดแล้วมั้ง
โอ้ยหมุนเอาเดี๋ยวหมุนหมุนก็หมุน
เขายอมไหม
เอาเอาเด้เหลือขีดหนึ่งว่ะโอเคเดี๋ยวเราต้องปั๊มยาไปเนี่ย
ไม่น่าลง
เตียงฝนผมเข้าไหมอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าทีมนู้นผมอยู่ทีมฟ้านะบอกก่อน
ฝนตกเหรอ
ใช่
ทุกคนมันจะจัดสองทีมทีมฟ้ากับทีมแดงซึ่ง
เดี๋ยวเลย
โอ้โหเม้มสุดๆเวลายิงแต่ละทีเจอคนแบบนี้
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะได้ยิงโอ้โหคนไม่มีน้ำตาจะไหล
อ่าไม่เห็นเราอะเดี๋ยวเรากินนิ่มเกมนี้ค่อนข้างมองคนยากนะหลบๆหน่อยเขาก็ไม่เห็นแล้วแหละ
ชิวไม่ชิวก็มาพักผ่อนในเกมอะพักผ่อนในอันนี้อะ
โอ้โห ทีมฟ้ายังเดือดเลย
โหมันจะล่วงเลย
แต้มห่างห้าร้อยครับตอนนี้เราได้เปรียบครับแต้มห่างห้าร้อย
สู้ๆนะจ๊ะ
แมตช์แรกน่าจะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอยู่ไหนวะอะไรของเราอะ
ถึงเขา
อะไรเรา
ไม่ถึงเขาไม่ใช่
มันอยู่กันเยอะทีมผมอยู่สามสี่คนคุณขึ้นมายังไงเนี่ย
เอ้ยเอ้าไม่ใช่เดินสวนกูเลย
อ้าวอ้าวอ้าวไปไหนอะ หลง <laughs> มีคนหลงทาง
เอ๊ะ
เอ้ยมันดูมันเดิน
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหมันยืนนิ่งๆกูยิงไม่โดน <laughs> อะไรวะเนี่ย
เอาดิ
สวัสดีครับน้อง
โอ้โหถึกชิบหายนี่มันคนหรืออะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเดินสวนกูเฉย
เอ้ยอ่าซ้ายครับ มีคนมาหล่อยนะ
เฮ้ยทำไมทีม
เติมเลือดให้
มันยึดไวจังวะ
เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยฝั่งนู้นกดอยู่ดีแล้วนะที่จะวิ่งกลับมา
อย่ายึด โอเค
ดีอ่ะ
อย่ายึดอย่ายึด
เอก็โดนยึดวะ
โอเคปล่อยโดนก่อน
เราต้องไปยึดเอคนก่อน
ฮึบ อ่ะแบบนี้ก็สวยโอเคเขายึดไปแล้วว่ะเราก็มัวแต่เล่น
ไม่ได้ยอมไม่ได้
เอาเข้าเอายิงโดนเราทำไม โอ้โหศัตรูอยู่ตรงหน้าแหงนแหงนยิงโดน
อืม
จะบ้าตาย
แต่ถ้าจบตอนนี้เราเรายังปรับคนได้ไหมครับช่วงจังหวะที่รอเนี่ยสิบห้า
เอ้ยมันปรับคนได้ไหม
กี่นาทีห้าหกนาทีเนี่ย
คนผมไม่พออ่ะ
สุ่มเปล่า
อุ้ยเชี่ยโอ้ยกูล้ม
ผมว่ามันน่าจะสุ่มนะ
อ๋อฝั่งนู้น
โอเคเรากาดขวาเอ้ยกาดซ้ายเรา
อืม
เป็นของเราหมดเลยนะ โอเคผมจะคุมโซนตรงนี้นะครับ
เล่นโคตรถึก
เอาเอาเน้นเน้นที่ชัยชนะครับเอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย มึงโอ้โหสายเนียนกิวนี้
โอเค
อ้าวโอ้โหเธออีกแล้วใจเราตรงกันหรือเปล่า
ไอ้เนี่ยแผ่นดินนะจ้า
เอ้ยโอ้โหผิวผิวเราผิวกันทั้งคู่
มีสองตัววะตรงเอ
ไปไหนวะโอ้โหคว้าระเบิดคนคนนี้เขาเล่น
ชนะแบบไม่ต้องทำ
เอเลย
แปลกๆนะ ทำไมทำไมเขาเล่นแปลกๆวะ
มันมันคุมเอเลยวะ
เฮ้ยเอปล่อยเข้าไปก็ได้นะ
ตอนนี้
ยังไงเราก็ได้เยอะอยู่แล้วอ่ะเราคุมโซนเลย
เฮ้ย ไหนเนี่ย
โอเคไปไปดู เอ ดิ เอ มันมีอะไรกันนะ โอเคแบบนี้ได้หลอยครับได้หลอยฟรีแน่
หายแล้ว
ตำแหน่งโคตรแจ๋วตรงเนี้ย
ครับครับครับไม่ได้ชาร์จไม่ได้เย็นเย็น
อะปิ้วตายไป ไหนๆก็คานแล้วก็ตายไป
หลังเข้าหลังเข้า
อะปีดไปอะ
หลังเข้า
มันอะปิ้ว อ้าวไม่เห็นเลยว่ะ
เอามีดไล่ฟันนะ
ปิ้วเอ อเอาดิ ไปเฮด
โอ้
ช็อต
โหดจัด
โหโอ้โห
มาตาฟา โอเคด้านหลังเรามีเพื่อนอยู่ครับ โอ้เล่นกันดีนะรอบนี้สำหรับทีมผมไม่มั่วเหมือนการวอลคิวรอบแรก วิ่งกันพันเลย เราช่วยเพื่อน
เฮ้ยตัวสไนว่ะ
เพื่อนจะบอกว่ากูลาดไปเนี่ย
วิ่งจนจะไม่มีแรง
โอ้โหไอคนนี้มันเหนียวมากเลยมันอยู่ตรงไอ
ไปยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
เออออกแบบปิ้ว
เนี่ยเชี่ยโอ้โห
อะอะอะปิ้วเออ
ไป ไปทาง
เอ้าทำไมถ่ายโดนยึดเอ้าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเอ้ามึงตายยังไงเนี่ยโอ้โหเพื่อนโอ้โอ้ชุบปุ๊บเราจะใช้สายพิ้วเฮ้ยชุบปุ๊บเฮ้ยชุบปุ๊บทอนทนิดได้ก็ทเด็ดเฮ้ยแล้วก็ปุ๊บหลบต่อ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ฝั่งบีโดนอีกแล้ว
<laughs> เขายิงเราไม่โดนวะเอ้าชุบปุ๊บปุ๊บ
คุณห้าเก้าเราผมก่อนเดี๋ยวผมไปบัฟให้เพื่อนเออไม่ได้
เอ้ยโอเคโอเคเราจะเออแอะ เรายื้อไม่ได้แล้วเพื่อน ว่าเออเต่ากระหม่อมกูอ๋อลูกซองถึงว่าเขายิงเราไม่โดน อ๋อถ้านายเป็นปืนกลเราคงตายไปได้แล้วล่ะ
นะ
โอเคแมตช์แรกชนะไปได้อย่างสวยงามนะ เออซึ่งตานี้ผมคุมโซนแล้วก็วิ่งยึดฐานเนาะ
ไม่มีใครเลย
ก็เลยได้แต้มไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่ โอเคครับเราไปเกมสองกันดีกว่าครับ
หาคนไม่เจอ
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาไวกว่าที่คิดว่ะไม่ได้ทันตั้งตัวครับของไม่ทันเลย โอ้โหอันนี้มันอะไรนะเขาชนไก่เหรอ ใช่ป่ะ เห็นเพื่อนบอกว่าเขาชนไก่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่ป่าวะเอ๊ะ
ลืมกินอาหารกันด้วยนะครับมันบวกเยอะมากเลยนะช่วยได้เยอะ
แล้วทำไมครับเพื่อนเขาพูดว่าเขาชนไก่วะตอนแรก มันมันขึ้นว่า เอ ซี ไม่ใช่วะ เอ ซี อี วะ S
กินข้าวต้มอึ่งอ่างไว้
<laughs> มันคืออะไรวะ
อุ้ย ผมกินอะไรดีวะเนี่ย
เขามีเก้า
โอเคแมตช์สอง ถ้าชนะแมตช์นี้ได้ครับ เราจะเข้ารอบชิงนะ บอกเลยว่าตื่นเต้น
แต่ว่ากินถ้าว่าเวลาเราตายมันก็หายใช่ไหม
กิวนี่โหดด้วยวะ
เราก็มีเก้าเขาก็มีเก้า
อืม มีเวลานี่ครับมันมีบอกอยู่นี่
เฮ้ยแต่ว่า เวลาเรากินอาหารผมสังเกตว่าตอนเวลาผมตายหรือว่าผม
เออ
สุขภาพไม่ดีมันก็หายไปเลยนะ ซึ่งมันคืออะไรผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะมีเวลาบอกก็เถอะโอเคมามา
สิบแปดเหมือนแปดคนของเขาก็มีแปดคนเองนะ
โอเคครับ
แสดงว่าไม่ออนกัน
โอเคงั้นก็
เรากลางของเราหายไปไหน
เท่ากัน
ไม่ที
ขอ
เท่ากัน
มันจะจุดเลย
จ้าละกัน
แบบนี้สู้ได้สู้ได้ ต่อให้ฝั่งเขาจะเติมก็เถอะ ไปเราก็เติม เอาเกลือเติม เอาเกลือเติมเอ้ย โอ้ยกดผิด เอาไปหนึ่งเกาะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดี
โอ้ยมันไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหเอาทำไมมันเดินช้าๆวะ
กลางมาแล้วนะตัวนึง
โอ้โห ได้นัดเดียวเองว่ะ
ถ้า
เอาออกครับเอาออก
เลือกกลางไม่ไหววะ
โอเคได้สองเกาะครับ โอเคอันนี้ขู่นะ
แต่แรกที่เพิ่มเลือดได้
อย่าวิ่งมานะ
โดนหัวโดนหัว
เราจะเฮ้ยตรงนี้เขาสามตัวนะเราจะสร้าง position ไม่ให้เขาเข้ามา เพื่อไม่ให้เขาเข้ามาเลนกลางเฮ้ยเอ้า โอ้โหมึงมายังเฮ้ยโอ้โหไม่เข้าเลยอะไรเนี่ยใครเนี่ยโอ้โหกัปตันอเมริกาวะเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า
จะต้องปั๊มเลือดนะจะเพิ่มเลือด เออ
อะไรของเขาวะโอ้โหแบบ ไม่ตายสักทีละโอ้โหฝึกจะถึกกันไปไหน
อุ้ยไอเกดกินมาเลยจ้า
เล่นเล่นแค่สามจุดพอครับ
โอ้ เออว่ะเพื่อนเราวางแผนนะให้เล่นแค่
ปูโต
อุ้ย
สามจุด
ไม่เน้นเลย
ไอคนเนี้ยยิงเข้าเลยอะ
เออนายยิงเข้าอะเรายิงไม่เข้าเลยอะ
ชื่ออะไรเนี่ยภูตะมาเลย
คนคนเขาน่าจะน้อยกว่าเราอ่ะ
ได้ดวลหนึ่งหนึ่งว่ะ เอ้าไม่เห็นเหรอ
มันดันมาแล้วเต็มเลย
เอซีไอ้ไอ้นี่เหรอ
ตรงกลาง
ชื่ออะไรภูโตเนี่ยภูโตเนี้ย
ไอ้แล้วเขา
บูโตบูโตอันดับหนึ่งไหม
รู้ตัวปะเนี่ย
อันนี้สองหมื่นหนึ่งเลยฮะ
เอ้ หรือว่าเขา
ใช่ครับ
แต่ไปต้องอยู่
เอ้ยไม่ใช่บอทเดี๋ยวนี้มันวอลกิวไอ้บ้านึกถึงบอททำไมล่ะ
damage แม่งเท่าไหร่ไว้สี่ห้าร้อย
อาข้าว
เออเราต้องเฮ้ยเออเออ
เพิ่มเลือด
ห้าร้อยกว่าครับห้าร้อยกว่า damage
มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยยินดีที่ได้รู้จักนะเพื่อนแล้วก็จากลากันตรงนี้แหละ
สุดจัด
เขาไม่ใช่ฝั่งเราละ
โอเค ไอสัตว์เด้อตกใจโอ้ขอโทษ
เล่นสามจุดพอครับจริงๆ
คำหยาบ โอเคเราดื้อไง
เราคิดว่านั่นแหละคิดว่ากันได้อยู่
เราอยากได้สี่เราโลภ โอ้โหแต่ละคนแม่ง แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว แค่แค่ป้ายโลโก้มันก็น่า
กินอีกแล้วจ้า
ยึดฝั่งเขา
กลัวแล้ว
เราต้องมายึดฝั่งเขาสิ
เฮ้ยเพื่อน เราหลอยอยู่เพื่อน โอเคเรานำแล้วนะเราได้สามป้อมแล้ว โอเคเราจะกลับไปช่วยเพื่อนผมจะวิ่งนะรอบนี้แต่ถ้าได้เปรียบเราจะคุมโซนครับ
เฮ้ย
เอ้ย ร้องสะดังเลย ไม่เป็นไรเพื่อน โอเคครับผมจะคุมโซนนะ เพื่อให้ทีมนู้นเล่นยากครับ เขายิงอะไรกันข้างล่างวะ
เป็นจุดหน้าบ้านก็ได้นะครับ
โอ้อะไรเนี่ย
E
โอเค
E B C ครับประมาณนั้น
เน้นเด่น <laughs> ไอคนนี้อีกแล้ว
กันง่ายอยู่ แต่ถ้าถ้าถ้ายึดจุดอื่นได้ก็ยึดไว้ก่อนเพราะว่าคะแนนมันถ้ามีคนยืนจุดอ่ะมันคะแนนเพิ่มนะ
โดนผมยิงหลังสองรอบเลย เอ้ย อ่ะใช่ใช่ครับพี่คะแนนจะเพิ่ม เฮ้ยผมว่าเราไปเล่น position นี้ดีกว่าครับ
มาแล้ว
เอาไปเลยโอ้โห
แรงจัดเลยปูโตยิงสองนัด
ไม่ตายได้ไงวะ
เอ้ย
อย่างเวอร์เลย
มาละข้างล่างผมขึ้นมาละ
สมแล้วที่ว่าเจอของแข็ง เอาไปอีก โอ้โหมึงยอดมนุษย์ชิบหายเลย
ลุมเว้ยลุมชนะเว้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยเราได้สามนะเขายังตีเราไม่ได้ เอาไปอีกหนึ่งเกาะแล้วเราก็ไถๆไปครับ
มาอีกตัว
โอ้โหคนนี้ไม่อยากยิงไอ้คนนี้เลยว่ะแม่งยังถึกเลย
ไม่ไม่ต้องรอเพื่อนชุบนะมัน
อยากลองว่ะ
เลือดมันไม่รี
เราต้องเข้าข้างหลังโอ้โหแล้ววิ่งไวด้วย มึงติดครับโอเคเขาไม่เห็นเราครับ ผมยิง โอ้โหมึงยอดมนุษย์จริงว่ะ
โอ้โหยิงตู้ไม่ได้เลย
ไอคนนี้ไม่อยากเจอแม่งอีกเลยโคตรถึก โอเคทางนู้นครับเราจะวิ่งไล่นะ ตอนนี้เราเสียไปเอ้ยไม่เสียเราสามอยู่ครับ แบบนี้ก็ปิ้วเอ้ยไม่โดนได้ไงวะขอโทษเพื่อนโอเคถือว่ายังปิดงานได้อยู่นะ เราเราขอโทษ
เอ้ยฝั่งนี้โดนเยอะว่ะมันเริ่มไปเยอะสุดเลยสี่คนนะฝั่ง
เออเฮ้ยเอาแล้วว่ะทีมเขาเริ่มเดิน
ไม่ไหว
มันดันไปมันดันไปเยอะ
หน้าแล้วว่ะ ยึดไปนะเพื่อนเราจะไป position ต่อไป
บีสี่
ตอนนี้เรายังมีเอ้
โคตร
โอ้ฝั่งนี้
ยได้
สามสิบ
เต็มเลยหก
ได้คืนได้คืน
ง่ายๆอะสบายสบายไป
คนอ่ะ
เอากลาง
จุดบีอะเกือบ
เอาเอา E D แล้วก็ตรงกลางให้ได้
ตรงกลางเหรอแต่ตรงกลางเขาไม่ค่อยขึ้นกันมาเลยนะ
ข้างๆเราเราต้องมีคน
สำหรับกิวเนี้ยแปลกจัง เออเนี่ยเขาไม่ค่อย เจอมันอีกอะผมไม่อยากเจอไอ้คนโอเคยิงคนนี้ดีกว่า <laughs> ไม่อยากยิงไอ้คนนู้นเลย อะไรเจ๊
หลังเข้าครับบีหลังเข้า
เอ้ยจะเอ้า โอ้โหใช่หลังไม่ใช่แค่หลังอ๋อเอาไม่เห็นเฉย โอเคได้กินนิ่ม
ไม่ใช่
โอเคหลอยเพื่อนโอเคได้สอง นี่สายหลอยที่แท้ทรู
ไม่ใช่แล้วตัวค้าง
อ้าว แล้วแบบนี้เราจะเหลือกี่คนละเพื่อน
เอ้า
โอเคได้ป้อม
อีโดนครับปูโตมายึดจุดอี
กลาง เอ๊ะทำไมภาพสักๆภาพแรก
กลางเข้าซี
ผมยืนบี
ก็แตก
เกมหลุด
ก็แตก
เกมหลุด
ไอคนนี้อีกแล้ว
โอเค
ใช่ไหมเนี่ย ไอคนนี้เขาโดนผมยิงบ่อยมากนะ
แรกไม่ไหว
ผมเดิน
ไปไหนล่ะเอาเกาะออกมาโอ้โหไม่โดน
ยิงหัวได้ครึ่งหลอดอีก
เดินกลางนิดนึง
เออเขากำลังไปดีครับ
ไปดี
แก๊งแก๊งไถ
ไปดีโอเค
สี่ตัววิ่งเขาวิ่งเขาเล่นวิ่งทีละสี่สี่
ไอ้ โอ้โหแต่ละคนไม่อยากยิงเลยโอ้โห
เราก็วิ่งกลับไปยึดหมด
แบบนี้อ้าว ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมึงเอา <laughs> เอามีดฟันโอ้โหยอดมนุษย์แต่ละคน เกรียนเกียร์ทั้งนั้น เอาเกาะออกมาถอดเกาะเพื่อน
ไปอีต่อแล้วครับ
ถอดเกาะบอกให้ถอด
น่าน่า น่าจะกดให้เราอยู่หน้าบ้าน
โอ้โหไม่โดนเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย ใครวะ เอ อ๋อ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 
ไปดูตรงนี้
อย่าฮิวอย่าฮิวเฮ้ยโหเพื่อนฮิวเรา แบบนี้สวยเลย แล้วเขาไม่เล่นเหรอไม่ออกมาเล่นเหรอเพื่อนออกมา
เฮ้ยห้าเก้าซ้าย
เฮ้ย ตัวระเบิดไอ้เหี้ยมันวางระเบิดเหรอ
ซ้ายไหน โอเค สวยเพื่อน เอาไอคนนี้เขาก็ไม่เห็นผมด้วยเอาหลบแบบดิจิตอลโอเคปิดสวยเฮ้ยอะไรวะตัวอะไรวะ
โอ้โหมีดฟันเลย
โอ้โหจะตายจะตาย ไอเฮ้ยอะไรอีกวะ อ๋อแบบนี้ก็รูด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 โอ้โหแจ๋ว
เสียงห้าเก้า
โอเค
เพิ่มเลือด
โอ้โหมีเพื่อนใช้ปืนนี้บอกเลยรักจริงๆ โอเคผมอยู่ตรงนี้แหละ
เราว่าค่อยยึดจุดคืนได้ปะ
ผมมีถังส่วนตัวแล้ว
ขโมยหน้าบ้านเขาอะเพราะเขาเขาขโมยหน้าบ้านเราเราต้องเอาหน้าบ้านเขา
จริงๆแล้วเฮ้ยสถานการณ์ก็ค่อนข้างแย่นะ
ผมมาแล้วผมมาละ โอเคผมมาละ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมผมคอยดูดีให้แล้วกัน
ผมจะ ถอดเกราะให้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไม่น่ารอดแล้วว่ะเอาวะเอาสุดอะเอาให้สุดเฮ้ยเอาเขาหนีว่ะ
ผมขึ้น B ต่อ
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหรักเพื่อนคนนี้จริงๆเลย
ห้าเก้าเข้ามาข้างในเพื่อนเพิ่มเลือด
เขาเขาเขาวิ่งบีกับอีครับ
เออ โอ้โหเพื่อน ผมมีถังออกซิเจนส่วนตัวครับ ผมมีถังออกซิเอ้ากูยิงไม่โดน
ห้าเก้าเล่นเลยเพิ่มเลือดให้
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหแบบ
B มาละ
เกือบไป
ไม่ตาย ผมอะอมตะผมอะอืมผมอะมีเพื่อนดี แต่กระสุนไม่มีเอ้าไม่โดนโอเคเดี๋ยว
เนี่ยผมผมจับให้ได้อยู่อ่ะใครอยู่ตรงกลาง
โอ้โหแจ๋วเลยเพื่อน
เด้งเด้งเด้ง
เราจะไม่ไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียว
ฟังไปช่วยดี
เขาเขาเขาเอาตัวหนักๆไปอยู่อีเราครับสบายสบายเราไปยึดจุดอื่น
โดนระเบิด
อ๋อแสดงว่าเขาโถมไป E นะ ดูเหมือนว่าทีมเขาก็จะไม่ค่อยคอกันนะ
โอ้ตัวอื่นก็ไม่เท่าไหร่หรอก
โอเคเรา เออกดเน้นๆโอ้โหไม่เข้าเลยวะ แต่ละคน โอเคเรากลับ C ครับเราอย่าที่เอ้ยชนะแล้วชนะแล้ว
สบายแม่จบแล้ว
โอเคถือว่าจัดไปสวยครับเข้ารอบชิง
นะโชคดีครับโชคดี <laughs> ดีดี
จบแล้ว
ที่เป็นแมตช์สองไม่ว่า
โอ้โหเขาไปนั่นไงเขาไป E กันจริงๆด้วยเว้ยเขาไปโถม E กัน
ร้อยครับขอบคุณครับ
เอาเว้ย
เก่งสนามซ้อมไกลสนามจริงว่า
เฮ้ย ชนะว่ะเข้ารอบชิง เหลือจะเกื้อน
โอ้ย
เหลือจะเชื่อเฮ้ยรอบนี้เรามาว่ะ
กินคนเดียวอ่ะ
เอ้ย
โดด
เราน่าจะได้เข้ารอบชิงนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
ต่อไป
เราชนะถ้าเราชนะสองตาได้เราจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ
นายมีกิจอะไรต่ออะ
ต่อไปเจอโซน
หมดแล้วเหรอ
โอ้โหเป็นไง
ไม่น่ากลัวเลย
กิวนี้อุ๊ยโอ้ยเสียงไมค์โอเคดังหนวกหู โอ้โหมันเล่นอะไรเนี่ย กิวนี้นี่อารมณ์สุนทรีสุดๆโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเดี๋ยวรอระบบมันอัปเดตก่อนนะ เฮ้ยอัปเดตยังมันต้องอัปเดตแล้วดิ เอ้ยโอ้โหเนี่ยใส่ชื่อกันมาเต็มช่องเลย แต่ออนกันอยู่กี่คนก็ไม่รู้โอเคแต่ขอบคุณทุกคนนะที่มาร่วมกัน นี่และในที่สุดอัปเดตก็มาถึงครับ โอ้โหเท่สุดๆนะอันดับหนึ่งและอันดับสองนะครับ เราจะมาชิงกันว่าใครจะได้โนหนึ่งไป แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นอันดับสามชิงอันดับสามนะอันนี้สามสี่ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับห้ากับหกแล้วก็เจ็ดกับแปดเนาะ ต้องบอกเลยว่ารอบชิงนี่ ผมอยากจะร้องไห้ทั้งน้ำตา โอเค ต้องแจ้งก่อนนะครับว่า ซึ่งตัวผมเนี่ยเนาะวัยทำงานเนาะ คือผมต้องเข้ากะกลางคืนแล้วครับ ต้องไปเป็นหนุ่มออฟฟิศกลางคืนแล้ว ซึ่งผมนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าร่วมรอบชิงนะ ซึ่งผมเซ็งมากเลยเว้ย แต่ต้องดูก่อนฮะว่า เนี่ยมันสองทุ่มอ่ะ แล้วตัวผมอ่ะต้องเข้างานแล้วแบบ อ่ะแต่ว่าผมจะลองดูอีกทีนะครับว่า ผมจะมาเข้าร่วมวอกิลในรอบชิงชนะเลิศได้ไหม ต้องรอลุ้นกัน เนาะ โอเคครับ ถ้าแล้วแบบแบบแบบเออโอเค คลิปได้ลิ้นพันกันแล้ว เดี๋ยวมันจะขาดความเป็น signature เราไป โอเคครับ ถ้า หัวโอเค มารัวๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะ ห้าร้อย ซับแล้วเนอะ ขอบพระคุณมากเลย ซึ่งตอนแรกนะครับ ผมอะเริ่มเปิดช่องมา คนดูแค่ ยี่สิบถึงห้าสิบ คนผมก็ดีใจแล้ว แล้วนี่แม่งแบบเป็นพันน่ะ บางคลิปเป็นหมื่น โคตรจะดีใจและขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ หรือว่าเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ โอเคครับ และในวันนี้ก็ สวัสดีครับ